อาจารย์น้องไนซ์เปิดใจเผยเหตุที่ไม่บวชเณร อาจารย์น้องไนซ์เปิดใจหลังโดนดราม่าถล่มเทพจุติเชื่อมจิตมนุษย์จริงหรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทนายธรรมราชสารปัญญาและคนปกป้องอาจารย์น้องไนซ์เดินทางไปร้องทุกข์ที่กสทช.เพื่อให้ตรวจสอบสี่รายการนำเสนอข้อมูลอาจารย์น้องไนซ์ทำให้เกิดความเสียหาย ต่อมาวันเดียวกันนั้นอาจารย์น้องไนซ์แปดขวบ ได้เล่าเปิดใจว่าผลลัพธ์ของคนที่ก้าวล่วงมาขัดขวางองค์ธรรม ผลที่ได้รับจะหนักหนา ตอนนี้น้องไนซ์ใช้ชีวิตปกติไม่ได้สนใจอยู่แล้ว มีคนมาด่าเยอะๆก็รู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกอะไร หลังจากมีข่าวติดกันมาไปโรงเรียนก็ปกติ เพื่อนเพื่อนเล่นกับน้องไนซ์ปกติ มีแฟนคลับวิ่งตามเต็มเลย ส่วนเรื่องบวชเณรอาจารย์น้องไนซ์บอกว่า ที่ไม่บวชเณรเพราะการเป็นเณรใช้ฤทธิ์ไม่ได้ การเป็นเณรต้องศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างเดียว แม่ของน้องไนซ์พูดขยายความต่อว่า พระที่เป็นนักบวชใช้ฤทธิ์ไม่ได้จะต้องมาในทางพุทธคุณอย่างเดียว